สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่เป้คนเก่าคนเดิมเด้อแล้วก็คนใหม่ก็คืออันพี่ซันไซคนใหม่อยู่บ่
คนเก่า
ฮะ
คนเก่า
เก่าขนาดไหน
นิสัยเก่าๆ นิสัยดีๆ คนหล่อๆใจดี
ไม่มีอะไรค่ะ
มโนเองเปล่า
เรื่องจริง
จริงหรือเปล่า
ถาม เอฟ ซี คุณได้เลย
เสียใจหรือเปล่าพี่ชานชัย
จริง ดู เอฟ ซี เลย
เป็นยังไงทำไมเอาไอ้โทรศัพท์บังหน้าบังตา
ไม่ได้บัง
มันมีพิรุธมากเลยตอนนี้แอบถ่ายใช่ไหม
เราแอบถ่ายนะ คือตอนนี้เราก็จะแอบถ่ายคนนี้
ใช่ไหม
นี่คนนี้
ฮะคนนี้เขามีอะไรเป็นประเด็นอะไร
มีประเด็น วันนี้เขาขี่รถไปวัดด่านพระอินทร์ตั้งแต่กี่โมงวะ
ฮะ ผู้
เกือบเที่ยงนี่เอง
เกือบเที่ยง แล้วเขากลับมาแล้ว คุณคิดดูเขาไปวัดด่านพระอินทร์ไปอะไรเร็วๆขนาดนั้น
อ้าวแกไปไปยังไง
ไปยังไงไปทำอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
นี่ไงไปรถไปอ่าพา
ฮะไปกับใครแล้วไปกับป้าแคทด้วยเหรอ
บอบอ ป้าแคทไปถอยรถเบนซ์มา
อ่า
อืม
เออ เอสิบสอง
อ่า
ไอ้นายกให้
จ้า
นายกเป็นคนให้นะ
โอ้โห
เข้าใจป่ะ
นายกอบตเหรอครับ
อ๋อโทรศัพท์ เอ สิบสอง
เออ นายกเป็นคนให้
อ๋อ
อ๋อ
อ่านั่นแน่
โอ้ย
โอ้ย
กว่าจะเก็ต
เราจะเก็ต
อะไรวะผมยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
เออ โอ้โ
ยัง
เอาอ่ะ
ห
ต้นต้น
ครับ
ประยุทธ์ให้ฟร
แกจะก้มหน้าก้มีตาทำไรนี่เงยขึ้นมาคุยกับพี่นี่
ทำปกอยู่
ซื้อมาเท่าไหร่ป้า
ว่ายังไง
อะไรอะไรตอนนี้แกเป็นอะไรยังไงเนี่ยได้ยินข่าวว่าอะไรวะ
ถามพี่ชายผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เขาซื้อสี่พันสามเอง
อะไร
พันเก้าเก้า
เขาว่าเขาฟ้องฟ้องผม
คืออะไร
อ่าสี่พันเก้าสิบเก้าบาท
อะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้
อีกสิบ
ฮะ
บ่าวต้นโดนฟ้องอ่ะ
เราต้นนนฟัง
บ่าวต้นโดนฟ้องฟ้องอะไรอีกใครฟ้องใคร
ไม่รู้ ไม่รู้
ฟ้องกับใคร อีแม่ต้นตีคอยแบบนี้แบบนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
แม่นี่ก็ไปสั่นเลย
ฮะพ่ออีแม่ท่านนะบอก ฮะ เอาก็เว่านะแม่
ผมว่าหู้ผมกำลังมาหอดเนี่ยมันหูเรื่องหัวราวอยู่
เออลงรถปุ๊บแล้วเป็นไง
แล้วปุ๊บผมว่าฟ้องเลยเขาบอก
แบบนั้นเลยเหรอ
รีบใช่ผมก็รีบเลยมาถามพี่ชาญเลยเนี่ย
เออแล้วได้คำตอบว่า
เขาไปฟ้องแล้ว
ผมไม่รู้ เขาไปฟ้องแล้ว
ไปฟ้องยังไง
ไม่รู้
ฟ้องที่ไหน
ไม่รู้อีก
สองประเด็นหลัก
คือ
คือ
ฟ้องเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับพี่ ไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาหาว่าหนูเป็นสายลับ
หาว่าใครเป็นสายลับ แกนี่บอก
ใช่
ข้าก็ข้าก็พยายามจะสอยนะแกเต็มที่
โอ้มันเจ้าดิตายยังขักกันเนี่ยนี่นี่
เดี๋ยวก็แกไม่เงยหน้าคุยกับข้าเลยอ่ะ
เอ้า ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วยังไงเนี่ยประเด็นเนี่ยคาอยู่ด้วยนี่นะ
ต้องถามพี่ชาญ
ผมไม่รู้ เจ้าของยังไม่รู้จะไม่ให้ผมรู้ได้ยังไง
เจ้าของ
อ้าวแล้วมาเล่าอะไรให้พี่เป้ฟังแล้วพี่เป้ก็
ก็ไม่รู้
ก็นั่นนี่
ครับพบกับผมมานาสตอรี่นี่คือบรรยากาศล่าสุด
นี่เสียเวลามากเลยคุณถ่ายไหมเสียเวลามากเลยรู้ป่ะ
กับ
ถ่ายผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ถ่ายถ่ายเอาอะไรเนี่ยถ่ายอะไร
กระแสตอนนี้นะฮะ
อ่ะ
ถ่ายเอาคนไม่รู้
ก็มาพูดอ่ะ อ่ะก็
ฮะ
มาดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะ
มาพอพี่เป้เดินมาแล้วมันเรียกซะดิบดี
ใครบ่อยใครใครเรียกพี่เป้มา
อะไรคือลับๆเนี่ย
ใครใคร
ใช่ ไม่ได้เรียก
พี่ชานชัยล่ะ
พี่ชันชัยเป็นคนพูด
ผมไม่ ผม
จะโกรธแล้วนะฮะนี่
เอาผมไม่เป็นคนพูดชิบหายแล้วมันมีแนวร่วมด้วยเว้ย
เดี๋ยวจะไปฟ้องหญิงแม่นะว่าพี่ชานชัยไม่พูดให้หนูฟัง
หืม
มันจะไปฟ้องหญิงแม่นะ
ให้ไปบอกชายน้องด้วย
ว่า อ่า จะไปฟ้องหญิงแม่ไปฟ้องชายน้องแล้วก็ชายพ่อด้วยตอนนี้นะ
มีชายน้อยไหมครับ
อ่า
มีชายน้อยกัปตันไงชายน้อย
โอ
เออ
้
ว่ายังไง
ชายกลางครับ
อันนี้ชายกลาง
โอ้แจ่ม
เออ
โอ้โหชาย
อันนี้ชายน้อยเหรอ
ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโดนประเด็นล้อเลียน
คือคือสุด
เอาเลย
อ่ะ
เออ
เอาอีกโอ้
เอ
เอา
ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอลิชาน้อยไง
้ย
สรุปเดี๋ยวไปฟ้องหญิงแม่แล้วนะว่าพี่ชานชัยคิดตัว
ดู
อืม
อะไรวะ เกี่ยวกับจริงๆเรื่องมันมาจากพี่มนานี่จำเลยพี่มนาว่าไง
เออเอาโยนรีบโยน
พี่มนา
ว่าอะไรพี่มานา
ว่าไงสรุปมันคือยังไงเล่าให้ฟัง
คืออย่างนี้ฮะเมื่อเช้ารถปูนมา
เออ
ไม่เกี่ยวกับปวด
จอดหลังบ้าน
เออ
ผมเห็นผมก็เลยวิ่งไป
เออไปฟ้องใคร
ไปถ่ายคลิปฮะ
หรอ
แล้วผมก็วิ่งมามามาหน้าบ้านอีก
เออ
แล้วทีนี้ผมก็วิ่งไปถ่ายคลิปอีกฮะ
เออ
ทีนี้นะฮะผมเลยมานั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
พี่ชายก็อยู่ตรงนี้
อ่าค่ะ
แล้วป่าต้นก็มา
แล้วผมก็เพิ่งมา
เออ
เออ
ใช่
แค่นี้
แล้ว
ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วครัวครัวอิ่มปงกาก็เพิ่งมาเหมือนกัน
อ่ะ
เออ
เออ
ทุกคนก็มาเจอกันที่นี่
เออ
เออ
แล้วตกลงใครเป็นสายลับ
ยังไม่จบอีกเลยเนี่ย นู่นนู่นต้องถามคนนู้นถามคนนู้นมาแล้วนู่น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 
หรือว่าคนนี้หรือเปล่าคนใส่
เอา
คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าคน
แว่น
ฮะแล้วสรุปยังไงเนี่ย
นี้ก็คนนี้หรือเปล่า นี่หรือเปล่า
เออ
นั่น
แล้วสรุปว่าไง
เอาสรุปให้หน่อยสิ
ฮะ
เขาก็กลับไปแล้วครับ
ตกลง
ไม่รู้
คนนั้นน่ะ
ยังไงกันเนี่ย
สรุปคือไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ผมก็ไม่รู้จะให้ผมรู้ได้ไง
เออ
เอาแล้วมันเรียกให้เรา
เอามานี้ดีกว่านี่แหละ
อะไรเหรอเรื่อง
ใช่เลย
เปล่าคุยแย่กันอ่ะ
คนนี้
ว่า
สรุปมา
คนไหน
ใช่เรื่องอะไรกัน
นี่บอก
เรื่องอะไรกันเล่าฟังดิ
เบน เออ
เบนเบนว่าไงสรุป
สรุปว่าไงล่ะพี่ชันชัย
อะไร
เอาสักงงเลย
อะไร
ผมก็งงอ่ะ
โอ้ยจะถ่ายอะไรกันนะนี่โอ้ยโอ้ย
อากาศมันร้อนทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วตอนนี้ครับผมก็ได้หมดแล้ว
เอาง่ายๆคืองงในงง
ตอนนี้นะฮะ
เออถ้าไม่ถึงแปดนาทีพี่เป้ไม่
เออ
เดี๋ยว
เลิกฮะ
อ๋อ
สรุปสรุปอันนี้ไม่มีอะไร
ฮะ
เนี่ย
มีมีเนี่ย
สรุปงงเออ
มีดิ
อ้าว
เรื่องอะไร
มีเรื่องอะไร
มีอะไร
ก็นั่นไงมันมีอยู่
ลง
มีอยู่
<laughs> ไม่ไม่มีสาระ
ลบลบด้วย โดนเขาด่าแน่
<laughs>
เดี๋ยวโดน เอฟ ซี ด่าไม่ได้นะ
ถ่ายอะไรวะ
ไม่ได้ ไม่มีเลย
ตกลงฟังพี่
แล้วสรุปว่า
หรือว่า
ๆงงครับ
ไปถามข้างใน
ผมก็งงอยู่ไปถามข้างในหนูเขาจะรู้ฮะ
ไปถามข้างใน
อยากรู้ไปถามข้างในครับผมแต่ว่าเราก็ไม่กล้าไปถาม
เรื่องอะไร
ไม่กล้าไปถามนะเชื่อใจ
ก็ก็วางกล้องก่อนแล้วก็ไปถามดิ
เรื่องอะไร
ไม่รู้กับเขานี่เขาก็
อ่ะเดี๋ยว
ถ่ายกันไปถ่ายกันมานี่
สักครู่นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลุงมานาจะไปถามให้นะครับ
เข้ามาข้างในเขาคุยอะไรไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม
ครับ
วางกล้องก่อน
ลุงมานา
ก็เป็นว่าจบคลิปนี้ก่อนแล้วกันหาสาเหตุมานะครับเนื่องจาก
ไม่เขาว่าผมโดนฟ้อง
เออเรื่อง
อากาศมันร้อน
ฟ้องเรื่องอะไรไม่รู้เขาว่าเป็นสายลับอะไรไม่รู้
เขาว่าแกไปสายลับ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ อะไรวะเรื่องอะไรพี่ใช่ใช่เอาเอาที่ผมโดนคดีอะไรวะ
โดนคุกคาม
ผมคุกคามเขา
ข่มขู่คุกคามเขา
มันไม่น่ากลัวอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้
ผมเนี่ยนะ
เออ
โอ้บ่าวต้นไปคุกคามข่มขู่ด้วยนะฮะ
เออ
ประเด็นใหญ่เลยนะฮะ
อืม
โอ้โหหน้าตาอย่างบ่าวต้นเนี่ยไปคุกคามใครเป็นวะ
ฮะ สรุปแล้วว่าต้น คุกคามใคร
ไม่รู้
ได้ได้คุกคามหรือเปล่าได้ข่มขู่ได้พูดเสียงดังหรือเปล่า
ฮะผมนะพูดเสียงดัง
เออ
ไม่
ไม่เคย
ไม่เคย
เออแค่นี้จบ <laughs> กูเลยสิบ้าตาย <laughs> สรุปว่ารู้เรื่องหรือยังเนี่ย
ยัง
แปดนาทียังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
มันยังมันยังไม่ถึงแปด
คนไหนที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้นะครับคนที่ทำเรื่องก็ยังงงนะฮะคนดูตอนนี้ก็คงงง
เอ
งงนะฮะ
งง
พี่ชานชัยเอาจริงนะ ถ้าเป้เดินมาเองธรรมดาธรรมดานะถ้าพี่ชานชัยไม่เรียกแล้วก็แล้วนะถ้าพี่มานะ ถ้าพี่มานะ
พี่มานาเรียกมาหรือเปล่าเนี่ย
พี่มานา
พี่มานาหรือเปล่า
พี่มานา
ดีว่าพี่มานาจะเป็นคนไปถามให้
จริงๆแล้วรถปูนก็ไปแล้วนะ
เออรถปูนก็ไปแล้วนะ
สรุปว่าไม่มีประเด็นแล้วใช่ไหม
รถปูนวะ รถปูน
อ่ะพูด
เอาเกี่ยวก้าววะเข้าใจป่ะ
ครับผม
ครับ แอดเจว่าไงงง
อย่านะอย่าถ่าย
พี่
ให้เขาประชุมเสร็จก่อนแล้วค่อย
พี่ พี่พิมพ์ สวัสดีค่ะสวยขนาดเลย ค่ะโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านเด็ดจีน
ทำไมทำไมวันนี้เธอถึงได้สวยงามอย่างนี้คะ
พิเศษค่ะมา
คะ
ปู่ปาริจิต
ลำหรือยังคะ
ยังค่ะ เอฟ
ปา
เยอรมนีนะคะน้องหมูคุณให้มาลำให้จะลำให้สวยเพลงแรกที่พี่พิมพ์มาแล้วก็เป็นคนแรกคือช่องคนถ่ายทอดไปคือเพลงแรกที่เคยมาลำเขาให้ลำเพลงแรก ยินดีมากเลยวันนี้สีสดใสกดตัดใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใหม่ด้วยนะครับเดินแบบ
ชุดชุดนี้ยังไม่เคยออกงานใช่ไหมคะ
ค่ะตัดมาใหม่ๆ
ชุดแรกสำหรับเธอนะคะขอบคุณพี่พิมพ์ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปนะแม่สรุปนะแม่
เข้าใจแล้ววะ
เข้าใจไม่ได้เข้าใจอย่างจังอย่าง
ท่านได้เข้าใจคือกันผมก็ลองมาเมื่อกี้นี่ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้จะหาประเด็นให้อันนางข้าข้าพเจ้าคืดหลายเถอะสรุปอะไรนะ
จะคลิปเลยมั้ยนี่
สรุปอะไรวะ
ลุงมานาถามให้ครับ
รถปูนมา
อ๋อ
ผมสุดแล้วครับตอนนี้
รถปูนมาแล้ว
ผม
ค่ะ
กำลังจะได้ ไปเที่ยว
เที่ยวไหนคะ
อิตาลี
ต่างประเทศครับ
เนอะ
น่าจะเป็นฮ่องกงครับ
ฟันธงแล้วใช่ไหมคะ
อันนั้น
ฟันธงหรือยัง
ยังครับผมแต่ว่ากำลังกำลังซื้อตั๋วครับผม
จองตั๋ว
ช่วงนี้เขาช่วงนี้เขาไม่ให้ไป
อันอันอันต้นอาถามอีนี้ตอนนี้เนี่ยถือไปจักกระทงแล้ว
ยังมูเรื่องนี้เขาว่าถึงยังนี่
ฮะ
บลูกำลังมาคือกัน
แม่นบ่
มาที่วัดดาน
ฮะ เป็นกำลังใจให้เฮ้ยถือหยังกระสั่งเนาะต้น
ครับผม ถึงยังกระสัง
บ่นัวหัวม่วนกันซื่อๆนั่นล่ะเนาะบ่ได้เครียดหยังกันละว่า
แม่น บ่เครียดเลยเอื้อย
หวังว่าคือสิบ่ได้ไปฟ้องเอ้ยกับยิงแม่เด้อ
<laughs> บ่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 
อันนี้ยิงแม่ ยิงลูกเจ้านะบ่จะด่าเด้ออย่าเด้อ
อาหลงอาหลง
บ่ได้เด้ออันนี้ถือว่าเป็นการ
อาหลงก็น่าจะนอนอยู่นะครับ
อันนั้นเลยได้นี่
จ้า